ครับวิสัยทัศน์ของ กรีนโฮม ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เราจะแบ่งเป็น สาม ส่วนใหญ่ๆ ส่วนแรกแน่นอนที่สุดเลยนะครับในการทำธุรกิจของเรานะฮะส่วนแรกเลยก็คือคำนึงถึงลูกค้านะครับในส่วนของลูกค้านี่ต้องมาที่หนึ่งวิสัยทัศน์ของเราในปีนี้ก็คือสิ่งที่เราเคยทำที่ดีอยู่แล้วเนี่ยทำอย่างไรลูกค้าจะได้รับประโยชน์สูงสุดเช่นการกำจัดที่ดีขึ้นเร็วขึ้นนะครับปลอดภัยขึ้นนะครับอะไรที่เราสามารถให้คำแนะนำต่างๆซึ่งเราก็ทำมาโดยตลอดให้ได้มากขึ้นไปอีกไอ้องค์ความรู้ต่างๆเหล่านี้ก็ได้นำไปสู่ของเจ้าของบ้านนะครับการกำจัดปลวกแมลงสัตว์รบกวนอะไรต่างๆจะเกิดผลดีที่สุดไม่ได้เกิดจากฝ่ายกำจัดอย่างเดียวแต่เกิดจากฝ่ายที่เราร่วมกันนะครับองค์ความรู้ต่างๆเหล่านี้เราก็จะเผยแพร่ให้กับลูกค้าเรามากขึ้นการบริการต่างๆการให้ความละเอียดการให้เวลากับลูกค้านะครับ เราจะทำให้ดียิ่งขึ้นไปอีกส่วนแรกเลยที่เราคิดถึงก็คือลูกค้าได้อะไรนะครับให้ได้มากที่สุดนะครับส่วนที่สองจะเป็นอะไร
ส่วนที่สองน่าจะเป็นในเรื่องของผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็นวัตกรรมที่เราเอามาใช้ ไอ้ส่วนของผลิตภัณฑ์นะคะ ทาง กรีนโฮม มุ่งเน้นนะคะ หาผลิตภัณฑ์นะคะ ใหม่ๆที่มีความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะคะ แล้วก็นวัตกรรมในส่วนของเทคโนโลยีต่างๆ ที่จะเอามาใช้ในการบริการให้กับลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นที่เราเริ่มต้นทำกันอยู่นะคะ ก็คือเป็นแอปพลิเคชัน เพื่อที่จะให้ลูกค้านะคะ สามารถดูข้อมูลได้แบบ รวดเร็วนะคะ ตรวจสอบสัญญาของตัวเอง และสามารถดูการบริการได้แบบเรียลไทม์ค่ะ
แอปตัวนี้ชื่อแอปพลิเคชัน Green Home โดยตรงเลยครับผม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับก็คือส่วนของตัวเราเองส่วนของบริษัทส่วนขององค์กรเองนะครับจริงๆแล้ว Green Home เรามีการอบรม พนักงานต่างๆตลอดเกือบจะตลอดทั้งปีอยู่แล้วนะครับเราก็จะทำให้มากขึ้นหัวข้อที่ลึกขึ้นเรื่องที่ควรรู้มากขึ้นเราจะทำให้องค์กรของเรานั้นเป็นองค์กรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นไปอีกนะครับที่เราเริ่มนำมาใช้แล้วอย่างเช่นเราเปลี่ยนเริ่มมีการเปลี่ยนรถเป็นรถไฟฟ้ามากขึ้นนะครับอย่างเช่นเราใช้แอปพลิเคชันก็แปลว่าเราจะลดเอกสารในองค์กรของเราอย่างเช่นเราเริ่มที่จะทำแล้วก็คือการจัดเก็บขยะอย่างมีคุณภาพมากขึ้นที่สำคัญที่สุดก็คือเราทุกครั้งที่เรามีการอบรมเรื่องใดๆก็ตามเราจะปิดท้ายด้วยเรื่องของความเติบโตอย่างยั่งยืนเสมอและนี่คือวิสัยทัศน์ของ Green Home ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับผม
ค่ะ